ทำงานหนัก 60 ชั่วโมงวิถึงจะเก่ง ผู้เชี่ยวชาญชี้สูตรนี้ไม่ยั่งยืน ผู้บริหาร Google เผยการทำงานให้มีประสิทธิภาพที่สุดคือ 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ผู้เชี่ยวชาญโต้กลับไม่มีใครอยู่รอดได้ในสูตรนี้แล้ว สมดุลการทำงานคือจุดไหนแน่ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแนวคิดการทำงาน 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพื่อความสำเร็จนั้นไม่ยั่งยืน และเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟ burnout ในระยะยาว อย่างไรก็ตามการทำงานเพียง 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็อาจไม่เพียงพอสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความก้าวหน้าในอาชีพอย่างรวดเร็ว หัวใจสำคัญไม่ใช่จำนวนชั่วโมง แต่คือการมุ่งเน้นที่การทำงานให้สำเร็จและสร้างผลลัพธ์ของงานที่มีคุณภาพ คนรุ่นใหม่ควรหาจุดสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานในช่วงเริ่มต้นอาชีพกับการรักษาสุขภาพและชีวิตส่วนตัวเพื่อความสำเร็จที่แท้จริง เมื่อโลกการทำงานยุคนี้เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนอย่างมาก ไม่แปลกที่วัยทำงานคนรุ่นใหม่จะเกิดคำถามใจขึ้นว่าทำงานหนักแค่ไหนถึงจะดีที่สุด ทั้งในแง่ประสิทธิภาพงานและสมดุลชีวิต โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่น Gen Z ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานเต็มตัว พวกเขาต่างแสดงความกังวลในใจเรื่องนี้ผ่านสื่อโซเชียลมากเรื่อยๆว่า คนเราควรทำงานกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถึงจะประสบความสำเร็จและไม่หมดไฟไปซะก่อน โดยเฉพาะหลังจากที่เซอร์เกย์ บริน ผู้ร่วมก่อตั้ง Google กล่าวในอีเมลภายในถึงพนักงานทีม Gemini ว่า สัปดาห์ทำงานที่เหมาะสมที่สุด sweet spot คือ 60 ชั่วโมง เพราะจะช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนั้น โดยพวกเขายืนยันว่าการทำงานถึง 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่ยั่งยืนแน่นอน แต่ก็ยอมรับไปพร้อมกันด้วยว่า การทำงานเพียง 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็อาจไม่เพียงพอสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากเติบโตเร็ว อยากก้าวหน้าในอาชีพไวๆต้องทำมากกว่า 40 ชั่วโมงสัปดาห์ แดนแคปลัน แดนแคเพลิน หุ้นส่วนร่วมของบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพยากรบุคคล CH Partner บอกกับ Fortune ว่า บทเรียนสำคัญสำหรับคนหนุ่มสาวที่อยากเติบโตไวคือคุณจะไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้ด้วยการทำงานแค่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เขาอธิบายว่าความเข้าใจผิดที่เกิดจากคำว่าทำงาน 60 ชั่วโมง ไม่ใช่ประเด็นของตัวเลขแต่มันหมายถึงการทำจนเสร็จมากกว่าทำจนหมดเวลายืดเยื้อเนิ่นนานเป็น10 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามการหาสมดุลระหว่าง ความทะเยอทะยาน กับเวลาพักผ่อน เป็นเรื่องยากสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มต้นในสายอาชีพ ซึ่งมักถูกคาดหวังให้ แสดงความทุ่มเท เหมือนรุ่นพี่ในอดีตเช่นวัยรุ่นในวอลสตรีทที่เคยทำงานสัปดาห์ละ 100 ชั่วโมง จนกระทั่งเจพีมอร์กอย่างเจมี่ไดมอน ต้องออกกฎจำกัดไม่ให้พนักงานระดับจูเนียร์ทำเกิน 80 ชั่วโมง แต่หลังยุคโควิด -19 ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปการทำงานจากบ้านเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ใส่ใจสุขภาพและสมดุลชีวิตมากขึ้น Gen Z กล้าที่จะพูดเรื่อง ขอบเขต ของงานและ 80% จากพวกเขาในผลสำรวจของ A ทีมปี 2024 ถึงขั้นสนับสนุนแนวคิด สัปดาห์ทำงาน 4 วัน ด้วยซ้ำ ที่แน่ๆผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่รุ่นไหนการปีนบันไดอาชีพก็ยังมีกฎพื้นฐานเหมือนเดิมทุกยุคทุกสมัย หากอยากเติบโตเร็วก็ต้องยอมทำมากในช่วงเริ่มต้นของอาชีพ 60 ชั่วโมง ไม่ใช่คำตอบแต่ทำงานจนสำเร็จต่างหากคือเป้าหมาย แม้จะไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องทำงานกี่ชั่วโมงจึงจะพอดี แต่ผู้เชี่ยวชาญทุกคนเห็นตรงกันว่าการทำงาน 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อย่างต่อเนื่องนั้น เป็นไปไม่ได้ในระยะยาว เพราะมันนำไปสู่ภาวะหมดไฟ burnout ความเหนื่อยล้าเรื้อรังและแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ตามความเห็นของแจ็คกี้ดูบ แจ็คกี้ดูบ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของบริษัท Predictive Index ที่บอกผ่าน Fortune ว่า มีบางช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องทำงานหนักกว่าปกติเช่น เมื่อองค์กรเผชิญความท้าทายใหญ่ แต่ถ้ามันกลายเป็นสิ่งที่ถูกคาดหวังตลอดเวลา ผลที่ได้คือความอ่อนล้าของทั้งทีมไม่ใช่ประสิทธิภาพงานที่ดี เธอย้ำว่าการทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถือเป็นระดับที่ยั่งยืนที่สุด และการเพิ่มหรือลดชั่วโมงงานตามสถานการณ์ของบริษัทถือว่าเหมาะสม แต่แทนที่จะเฝ้านับชั่วโมงผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ Gen Z โฟกัสไปที่ ผลงานให้ออกมาดีที่สุดมากกว่า ขณะที่แจสมิน เอสคาเลรา แจสมิน เอสคาผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพจาก My Perfect Resume กล่าวสั้นๆว่า อย่าคิดถึง sweet spot ของชั่วโมงงาน แต่จงคิดถึง sweet spot ของผลลัพธ์ของงานนั้นๆ จะดีที่สุด ทำยังไงให้รู้ว่า ชั่วโมงทำงานพอดีสำหรับตัวเอง เมื่อไม่มีสูตรสำเร็จว่าควรทำงานกี่ชั่วโมงคนรุ่น Gen Z จึงต้องเลือกระหว่าง ทุ่มเทเต็มที่ตอนยังมีแรง หรือรักษาสมดุลระยะยาว เอสคาเลราแนะนำว่า ถ้าเป้าหมายของคุณคือการเรียนรู้ให้มากที่สุด ก้าวหน้าให้ไวที่สุดคุณอาจต้องยอมสละเวลาในช่วงแรกเพื่อประสบการณ์นั้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือสตาร์ทอัพที่การแข่งขันสูง ส่วนสระแอก็กีดูบซะ